สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงของหมออ้อ LaMosi Angel Tarot ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ยังอยู่ในเรื่องราวของดูดวงความรักนะของคนที่คุณแอบส่องของคนที่คุณแอบชอบแอบรักแอบคิดถึงอยู่นะเขาคนนั้นจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะ คนคนนั้นของคุณค่ะของชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลหรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกายนค่ะหรือผู้ที่อยู่ในลัคนาราศีตุลก็ดูได้เช่นเดียวกันนะคะการยึดหลัก ตามแบ่งตามวันนะคะก็ขออนุญาตยึดหลักแบ่งวันเป็นตามโหราศาสตร์ไทยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะยึดหลักตามโหราศาสตร์ตะวันตกก็ได้เช่นกันนะคะไม่มีปัญหานะตรงไหนตรงกับท่านก็ยึดหลักตรงนั้นได้เลยนะคะ การดูดวงก็เป็นการดูดวงโดยรวมค่ะไม่ได้ระบุเจาะจงว่าเป็นของใครท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะนะคะก็ขอให้รับชมไว้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ เอาละค่ะชาวราศีตุลชาวราศีตุลมาดูซิว่าขอดูคนคนนั้นของคุณที่คุณแอบชอบแอบรักแอบหลงไหลแอบคิดถึงอยู่เนี่ยค่ะคนที่คุณแอบชอบนะคะ แอบอะไรก็แล้วแต่เนาะแอบรักแอบชอบแอบหลงไหลแอบคิดถึงแอบเป็นห่วง อยู่ตรงนี้ค่ะ เขาคนนั้นเป็นยังไงคะ ตัวตนของเขาเป็นยังไงคะของชาวราศีตุลคนที่คุณแอบรักแอบชอบอยู่เนี่ยค่ะ หรือชาวส่อง Nine of Wands 9ไม้เท้าค่ะ The Emperor King of Wands Nine of Cups อัศวินถือถ้วย Queen of Cups ตัวตนของคุณนะคะตัวตนของคนของคุณชาวราศีตุลที่คุณแอบรักแอบชอบแอบคิดถึงแล้วคุณจะมาส่องเขาอยู่ตอนนี้ค่ะ เขาเนี่ยตอนนี้นะคะ มองขออนุญาตมองว่าเขาเนี่ยคุณคนนั้นของคุณนะคะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่นะคะมีสิทธิ์ว่าเป็น ชาวต่างชาติก็ได้นะคะเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูมีความเป็นไปได้นะเมษสิงห์ธนูชาวธาตุไฟหรือชาวต่างชาติต่างแดนนะคะคนที่คุณแอบชอบแอบส่องแอบคิดถึงอยู่นี่ใช่ประมาณนี้ไหมคะเป็นคนราวๆนี้ไหม เขามีความเป็นผู้นำสูงค่ะ น่าจะอยู่ในตำแหน่งที่เป็นผู้ใหญ่นะ หรือเป็นหัวหน้า Manager Director อะไรประมาณนี้อยู่ในตำแหน่งที่สูงที่ต้องเป็นผู้ที่รับภาระดูแลกิจการการงานต้องเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำนะคะ ตอนนี้เหมือนเขาดูเหมือนเขากังวลค่ะ เขากังวลอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานของเขา มองดูว่าเขาเนี่ยนะ เป็นคนที่คิด ทบทวนไตร่ตรองในหัวเขาคิดแต่เรื่องงานเรื่องการเดินทางไปทำงานต้องการสร้างอาชีพสร้างครอบครัวสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองมากๆเลยอยากจะเป็นคนประมาณนั้นจริงๆเลยเขาอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จค่ะเดินทางเที่ยวท่องเที่ยวรอบโลกไปเลยแล้วก็ไม่อยู่กับที่เนาะพยายาม แต่เขาก็ยังเหมือนกับเขามีความลังเลบางครั้งเขารู้สึกว่าอยากจะหยุดแล้วมีใครสักคนนะคะอยู่เพื่อซึ่งเข้ามาในความรู้สึกความรักอยากมาสร้างครอบครัวก็เหมือนกันนะเขาก็อยากจะไปจีบไปหาใครสักคนมาเป็นแฟนเหมือนกันนะมองดูว่าเขาคนนั้นของคุณแม้กระทั่งผู้หญิงผู้ชายก็ตามนะคะ เหมือนเขาคนนั้นนะบุคลิกก็น่าจะเป็นคนที่เราแบบอารมณ์ดีจริงๆแล้วมองดูบุคลิกส่วนตัวของเขาเป็นผู้ใหญ่เหมือนคนมีอารมณ์ดีมีพุทธิภาวะสูงด้วยนะดูรักสวยรักงามรักหล่อด้วยนะคะดูแบบเนียบทีเดียวดูเจ้าชู้นิดๆนะคะเพื่อแบบแต่น่ารักเนาะอะไรประมาณนี้ค่ะน่าหลงไหลนะมีความสามารถเนาะเป็นคนเก่งนะครีเอทีฟมีความสามารถทีเดียวนะอยู่ในตำแหน่งระดับสูงด้วยเราก็เห็นแล้วก็เป็นประมาณนี้เราถึงได้ชอบเขานะมันน่ารักอะไรประมาณนี้นะคะคนคนนั้นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่นะเขามีบุคลิกของเด็กอยู่ในตัวด้วยบางครั้งเขาดูเป็นผู้ใหญ่แต่บางครั้งเขาดูเป็นเด็กนะคะ ประมาณนี้นะคะแต่ยังไม่มองว่าเขามีคู่รักเป็นเรื่องเป็นราวนะดูเหมือนเขาจะต้องการโลดแล่นทำงานชอบก็บางทีก็เกี้ยวไปเรื่อยนะคะแต่ยังไม่มีใครเป็นตัวเป็นตนสักทีเนื่องจากว่าชีวิตของเขานั้นคิดถึงแต่เรื่องงานเป็นใหญ่เป็นสำคัญ โอเคแล้วเป็นยังไงมาดูซิว่าเขาคิดยังไงกับเราเขามองว่าเราเป็นคนยังไงคะ ชาวราศีตุลค่ะชาวราศีตุล คนของคุณที่คุณแอบส่องอยู่เนี่ยค่ะคนที่คุณ แอบชอบแอบรักแอบคิดถึงคำนึงหาเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นยังไงคะเขามองว่าคุณเป็นยังไง Nine of Cups 9ถ้วยค่ะ Eight of Swords 1ดาบค่ะ Ten of Pentacles 10เหรียญ Eight of Cups และ Two of Pentacles เขามองว่าคุณเป็นยังไงนะคะคนคนนั้นของคุณชาวราศีตุลเขามองว่า คุณเนี่ยมองดูผิวเผินแล้วดูเหมือนเป็นคนที่สตรองมากเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองสูงมีความสามารถเป็นคนที่สู้ชีวิตค่ะเป็นบางครั้งดูเหมือนนิ่งมองไม่ออกเลยมีความเป็นตัวของตัวเองเป็นอะไรที่ดึงดูดเขาจริงๆนะเขาเป็นคนที่เขามองคุณแล้วดูน่าสนใจอะคนคนนี้นะแล้วก็ดูคุณน่าจะ อารมณ์ดีสนุกสนานนะชอบกินชอบเที่ยวชอบดื่มชอบสังสรรค์อยู่ในกลุ่มเพื่อนเขาดูมองดูคุณก็ลันลาชีวิตดีกินดื่มสังสรรค์แล้วก็ให้ระวังอาจจะอวบอ้วนได้นะคะดื่มถ้ากินถ้าเที่ยวมากๆนะคะให้ระวังเขามองดูเหมือนคุณเนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเองสูงแต่ชอบ ดื่มชอบสังสรรค์ก็อาจจะมีเจ้าชู้เล็กๆไหมเขามองว่าคุณเจ้าชู้เล็กๆแต่ก็ไม่ได้ทำจริงนะเหมือนมีความเจ้าชู้เล็กๆในตัวก็ไม่ได้ต่างกันกับเขาสักเท่าไหร่นะคะชอบหลีชอบเกี้ยวไปเล่นๆไปวันๆนะแต่ดูเหมือนจริงๆแล้วบุคลิกของคุณดูเหมือนจะตรงและจริงนะคะไม่ใช่แบบคน เหลาะแหละอะไรอย่างนั้นนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะคะเขามองว่าคุณประสบความสำเร็จด้วยมองว่าคุณเนี่ย เป็นคนค่อนข้างจะ10เหรียญค่ะมีเหมือนกับมีครบแล้วมี วิทยาฐานะทางด้านการงานการเงินเหมือนจะครบแล้วด้วย เหมือนมีอะไร เรื่องของ financial ของคุณเขามองคนคนนี้เขามองคุณมาว่าคุณเนี่ย น่าจะเป็นคนที่น่าคบหาน่าสนใจคนหนึ่งทีเดียวเพราะเขาเห็นคุณเนี่ยมองไปในด้านของทิศทางของการประสบความสำเร็จทางด้านการเงินมองดูคุณรูปลักษณ์ภายนอกแล้วเหมือนเป็นคน มีกระตังอะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ยังไงอีกคะเหมือนคุณสองคนน่าจะเคยพบเคยเจอกันแล้วนะน่าจะเคยพบเคยเจอเคยพูดคุยพบปะแล้วก็จากห่างหายกันไปไหมคะเคยพบปะพูดคุยแล้วก็ห่างหายกันไปแล้วคุณแอบคิดถึงเขาไหมคนที่คุณชอบเนี่ยคุณอยากจะส่องเขาใช่ไหมล่ะว่าเขาเป็นยังไงเนาะ คุณเหมือนรู้จักกันมาแล้วนะเหมือนเคยพบเคยเจอรู้จักกันแล้วนะไม่แน่ว่าเคยสานความสัมพันธ์อาจจะไม่เคยสานความสัมพันธ์แต่ว่า อาจจะเคยอยู่ในกลุ่มเพื่อนนะคะกินดื่มสังสรรค์กันอาจจะเคยเจอกันแล้วพบปะพูดคุยนะคะแต่คุณแอบชอบเขาเขาอาจจะไม่รู้ความในเขาต้องการให้คุณเผยความในแต่คุณแอบเก็บซ่อนไว้อยู่คนเดียวคุณนิ่งจนเขาไม่รู้ด้วยว่าคุณรู้สึกยังไงจริงๆกับเขาพูดถึงว่าเขาก็อยากรู้ความในใจของคุณเขาก็อยากเข้ามาเกี่ยวไหมก็อยากเหมือนกันก็อยากจะมีการเริ่มต้นที่ ดีนะแต่เหมือนว่าความรักมันเหมือนดูคลุมเครือนะคะไม่ชัดเจนคล้ายๆว่าสถานะมันไม่ชัดเจนเขาก็ไม่รู้จะ มองความรู้สึกกับคุณหรือความสัมพันธ์จะสร้างไปใน ทิศทางไหนนะคะ ไหนขอดูแนวโน้มในอนาคตสิคะ ขอดูแนวโน้มในอนาคตระหว่างคุณสองคน หน่อยสิคะชาวราศีตุล ชาวราศีตุลคนนั้นของคุณที่คุณแอบรักแอบชอบแอบคิดถึงแอบเป็นห่วงอยู่เนี่ย แนวโน้มความรักของคุณสองคนจะไปในทิศทางใดคะ ขอพลังงานจากไพ่ค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์จะไปในทิศทางใด The Empress Ten of Swords The Hermit Eight of Wands The Death แนวโน้มนะคะสำหรับแนวโน้มของคุณสองคนความสัมพันธ์ถามถึงคุณสองคนโดยตรงนะคะมองได้ว่าถึงคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายก็แล้วแต่นะคะเพียบพร้อมครบสมบูรณ์พร้อมพรั่งแค่ไหน perfect แค่ไหนเขาอยากได้คุณมาเป็นแม่ของลูกเขาอยากได้คุณมาเป็นพ่อของลูกเขาแค่ไหนนะคะแต่เรื่องราวมันคงไม่ได้เป็นไปดั่งใจค่ะมันมีความอกหักมันมีการหยุดพักเบรกและจบอยากจะเริ่มต้นแต่มันเริ่มต้นไม่ได้นะคะ ดังนั้นคุณสองคนก็คงต้องมองหาอนาคตของตัวเองนะคะมันไม่สามารถเวียนบรรจบเข้ามาพบกันได้นะคะโชคชะตามันไม่นำพาคุณสองคน ถึงคุณสองคนจะเคยแอบรักแอบชอบแอบมีใจให้กันเพียงใดนะคะแต่สุดท้ายแนวโน้มสรุปของคุณสองคนนะคะ มันก็จบลงค่ะมันไม่สามารถจะ move on หรือไปต่อด้วยกันได้นะคะคุณทั้งสองคนก็มีบุคลิกเช่นคล้ายๆกันเนาะเช่นเดียวกันนะคะเป็นคนที่ มองดูแล้วอุดมสมบูรณ์ค่ะมองดูแล้วเก่งทั้งสองคนเลยมองดูแล้วน่าจะเป็นพ่อหรือแม่ของลูกที่ดีในอนาคตของคุณได้สมบูรณ์เพียบพร้อมทั้งความเก่งความฉลาดและสติปัญญาและความสามารถน่า คบหาไว้เป็นแฟนเป็นคนในความรักนะคะแต่ว่าเรื่องราวระหว่างคุณสองคนแนวโน้มนี่มันไปกันไม่ได้จริงๆค่ะจนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องยอมรับความเป็นจริงยอมรับว่า เรามันไม่ใช่คู่กันจริงๆค่ะมันไปด้วยกันไม่ได้พยายามแล้วพยายามแล้วเหมือนกับว่า จะเริ่มต้นอะไรสักอย่างด้วยกันพยายามจะไปต่อและเริ่มต้นกันแต่แล้วมันก็จบค่ะ The Death มันคือการจบและการเริ่มต้นใหม่ถ้าคนใดคนหนึ่งในอนาคตนะคะมันเป็นเรื่องของอนาคต อันนี้มองว่า ถ้าคนใดคนหนึ่งในอนาคตกลับมาพบหวนกลับมาพบรักกันอีกครั้งนะคะมันต้องมีคนใดคนหนึ่งจบความสัมพันธ์กับคู่ของตัวเองก่อนนะคะเพื่อให้อีกด้านหนึ่งเป็นโสดและความโสดกับโสดมาเจอกันเนี่ย มันอาจจะมีการจบก่อนและมาเริ่มต้นใหม่อะไรดีๆร่วมกันนะคะแต่มองว่า แนวโน้มระยะอันใกล้นี้ค่ะมันคงยังเป็นเส้นขนานยังคงไม่วนเวียนมาพบปะเจอกันและความรักครั้งนี้มันก็ไม่เป็นไปดังใจเราหวังนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะชาวราศีตุลเอาละค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ว่าเรื่องราวจะเกิดขึ้นยังไงกับไพ่ก็แล้วแต่นะคะ การดูไพ่เป็นการดูไพ่โดยรวมค่ะ ไม่ได้ระบุเจาะจงว่าเป็นของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ขอให้รับชมอย่างมีสตินะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ไม่เศร้านะคะ ไม่น้อยกับเรื่องราวที่มันเป็นไปอย่างนี้นะคะ อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับท่านก็ได้นะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยค่ะ ก็ท่านผู้ชมนะ ก็ ขอให้รับชมด้วยความสนุกสนานเท่านั้นนะ เป็นบันเทิงนะคะ ไม่น้อยนะจ๊ะ ชาวราศีตุลค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ และก็เดิน ก้าวต่อไปเพื่ออนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณและ เพื่อชีวิตของคุณในอนาคตที่ดีๆค่ะ เอาละค่ะชาวราศีตุลสำหรับคลิปนี้นะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการรับชม ชาวราศีตุลทุกท่านคะกด ชมแล้วเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้หมออ้อด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆในครั้งต่อไป สำหรับคลิปนี้ชาวราศีตุลดูดวงความรักสองคนที่คุณแอบชอบแอบรักแอบคิดถึงก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ